หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน 9 อาการทางร่างกายที่เป็นเหมือนกลไกการป้องกันตัวเอง กลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจได้อย่างง่ายนัก ในบางครั้ง ร่างกายก็ต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยต่อต้าน และเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย และนี่ก็คือ 9 อาการทางร่างกายที่เป็นเหมือนกับกลไกการป้องกันตัวเอง 1. อาการหาว การหาวแท้จริงแล้วมันคือการปกป้องสมองจากการทำงานหนักจนเกิดความล้าหรือมีอุณหภูมิสูงเกินไป รวมไปถึงการขาดออกซิเจน ร่างกายจึงต้องเพิ่มออกซิเจนเข้าไปผ่านการหาวนั่นเอง 2. การจาม คนเรามักจะจามเวลาที่ระบบหายใจสูดเอาจุลินทรีย์ ฝุ่น หรือสิ่งแปลกปลอม หรือสารก่อภูมิแพ้เข้าไป ดังนั้นการจามออกก็เปรียบเสมือนกับการกำจัดขยะเหล่านี้ออกจากร่างกาย 3. การบิดขี้เกียจ ใครว่าการบิดขี้เกียจคืออาการของคนเกียจคร้าน แต่ความจริงแล้วการบิดขี้เกียจคือกลไกการเตรียมพร้อมของร่างกายในการเผชิญกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน มันช่วยยืดกล้ามเนื้อ สร้างการหมุนเวียนของระบบโลหิต และยังส่งผลต่ออารมณ์ของเราอีกด้วย 4. สะอึก สะอึกถือเป็นอาการที่น่าหงุดหงิดที่เกิดจากเส้นประสาทเกิดการระคายเคือง ซึ่งมันเป็นเส้นประสาทที่อยู่ใกล้กับกระเพาะอาหารและกระบังลม สาเหตุที่มันถูกรบกวนมาจากการรับประทานอาหารเร็วจนเกินไป รับประทานอาหารคำโตเกินไป หรือรับประทานมากจนเกินไป 5. ฝันว่าตกจากที่สูง มีคำอธิบายว่าอาการดังกล่าวเป็นผลมาจากช่วงที่เราหลับ กล้ามเนื้อจะมีการผ่อนคลาย ชีพจรเต้นช้าลง อัตราการหายใจแผ่วเบาลง ซึ่งสมองก็จะเข้าใจว่าเรากำลังจะตาย มันจึงสั่งการให้ระบบร่างกายกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ก็มีบางทฤษฎีอธิบายว่ามันเป็นกลไกสมัยก่อนที่บรรพบุรุษของเรายังนอนอยู่บนต้นไม้ หรือยังต้องเสี่ยงกับสัตว์ป่า การสะดุ้งตื่นจะทำให้พ้นภัยจากการถูกทำร้าย 6. อาการปลายนิ้วเหี่ยวย่น หลายคนอาจเคยสงสัย อาการเวลาผิวเหี่ยวเวลาโดนน้ำนานๆ ซึ่งจะเกิดที่ปลายนิ้ว แต่เดิมเราเชื่อกันว่ามันเกิดจากภาวะผิวหนังดูดซึมน้ำมากจนเกินไป จึงขยายตัวจนเหี่ยวย่น แต่ก็มีบางทฤษฎีที่เชื่อว่ามันจะช่วยทำให้เราจับยึดสิ่งต่างๆ ขณะที่ผิวเปียกชื้นได้ดี 7. ภาวะหลงหลงลืมลืม การสูญเสียความทรงจำเกิดขึ้นได้อย่างหลายปัจจัย หนึ่งในคำอธิบายเกี่ยวกับกลไกการปกป้องร่างกายก็คือ สมองต้องการจะลบความทรงจำหรือประสบการณ์ที่เลวร้ายออกไป เพื่อช่วยให้เราไม่ต้องเผชิญกับภาวะจิตตก หรือทนทุกข์กับความทรงจำที่ไม่ปรารถนา 8. ขนลุก อาการที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเย็นวาบ ซึ่งมันคือการป้องกันการสูญเสียความร้อนจากร่างกายทางรูขุมขน ซึ่งช่วยทำให้ร่างกายคงอุณหภูมิได้อย่างเดิม เวลาที่เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ 9. ร้องไห้ ร้องไห้หรือน้ำตาไหลมีอยู่2แบบ แบบแรกคือน้ำตาไหลเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา น้ำตาก็จะช่วยหล่อลื่นและพาเอาสิ่งแปลกปลอมออกมา กับอีกแบบหนึ่งคือการร้องไห้ที่เกี่ยวกับอารมณ์ ซึ่งมีคำอธิบายว่า ยามเจ็บปวด เสียใจ สะเทือนอารมณ์ การร้องไห้จะเป็นการสร้างสภาวะระคายเคืองทางกายภาพ ซึ่งมันจะเป็นจุดหันเหความสนใจของเรา เพื่อช่วยให้ลืมภาวะทางอารมณ์ แล้วหันไปจัดการกับน้ำตาที่เปิดใบหน้าแทน ก็จบไปแล้วนะครับกับ 9 อาการทางร่างกายที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ